ข่าวสว่างจากแดนไกลความในใจของพระลูกชาย ศูนย์สาขา161วัดทั่วโลกในชาตอน ต้นกำเนิดศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน กระผมพระสุรัตน์สุรัตโน หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน เอสุรัตโนไปอยู่นั่นแล้วเหรอ ประเทศโอมาน อะคนละองค์เหรอ อ๋อเลยจ้า นี่หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานประเทศโอมานภูมิภาคตะวันออกกลางครับ นี่กรุงมัสกัตเมืองหลวงประเทศโอมาน ที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานนี่จ้า นี่เนาะตรงดาวแดงนี่เนาะ อยู่ริมทะเลเลย ถ้าไม่มีปัจจัยกฐินต้นสมบัติที่หลวงพ่อมอบให้ในปีที่แล้ว ก็จะไม่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมานในวันนี้ครับ เดี๋ยวมาเอาอีกนะลูกเนาะ พระศูนย์นี้เป็นศูนย์น้องใหม่ ที่ได้บุกเบิกจากปัจจัยกฐินทั่วโลก ที่หลวงพ่อมอบให้อย่างแท้จริง เหลือเอามาคืนนะลูกนะ นี่เนาะ โดยเริ่มตั้งแต่เป็นค่าเช่าศูนย์ ค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางไปณดินแดนห่างไกลพระพุทธศาสนา เป็นแนะนำการปฏิบัติธรรมให้ทุกคนรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งสำคัญมากเลยตรงฐานที่7นี่มนุษย์ขาดแคลนความรู้ตรงนี้ซึ่งมันเป็นอันตรายสำหรับชีวิตนี่นะจ๊ะ เพราะถ้าไม่เจอฐานที่7จะไม่รู้จักคำว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไรนี่นะจ๊ะ ซึ่งผู้ที่มาศูนย์เกิดทั้งหมดก็ไม่ใช่ชาวไทยด้วยครับ แต่เพราะปัจจัยต้นสมบัติที่หลวงพ่อมอบให้กับพระลูกชาย เป็นจุดเริ่มต้น ทำให้คนหลากหลายเชื้อชาติในดินแดนห่างไกลพระพุทธศาสนาแห่งนี้ ได้มีที่พึ่งภายใน พบความสุขที่แท้จริง จากความสงบความบริสุทธิ์ภายใน ถ้าความสุขที่แท้จริงหาได้จากความสงบกับความบริสุทธิ์ภายในเท่านั้นนี่นะจ๊ะ คือถ้าหาจุดสบายได้ก็ง่ายนิดเดียวนี่เนาะ ต้องหาให้เจอนะลูกนะ ถ้าหาเจอคืนนี้ก็เข้าถึงคืนนี้เลย นี่เนาะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีวัดไม่มีศูนย์แล้วพระภิกษุจะอยู่อย่างไร ก็อยู่ในถ้ำ และญาติโยมคงไม่มีโอกาสได้สั่งสมบุญสร้างบารมีครับ นี่เนาะ โอ้ นี่ภาพงานบุญที่ศูนย์ นี่ไปกันกี่องค์เนี่ย ทำไมมีตั้ง6 องค์เนาะ นี่จ้า สาธุ เนื่องจากศูนย์กว้างมาก เพราะเวลาอัญเชิญผ้าไตรเวียนพระทักษิณนี่นะ จึงต้องทำอย่างนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เวียนจะได้เวียนถือทั่วถึง พระศูนย์มันก็มีอยู่แค่นี้ นี่เนาะ แต่นี่จ้ะ ศูนย์เป็นที่รวมผู้มาฝึกใจ พบสันติสุขภายในนั้นโอ้อบอุ่นเหลือเกิน แม้ข้างนอกจะอบอ้าวนี่นะจ๊ะ ทุกคนดูมีความสุขมากเลยนี่จ้ะ สาธุจ้าโอ้นี่กำลังแสวงหาจุดสบายนี่เนาะ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะจ๊ะ มาตอนนี้นี่ จากจุดนั้นก็มาจุดนี้ สาธุ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ไง โอ้แม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ที่จุดเดียวกัน โอ้นี่จ้ะมีความสุขกันทุกๆคนเลยเนาะ นี่ สาธุจ้าสาธุโอ โอมานจงเจริญเนาะ ก็มาเริ่มอุ่นเครื่องหยุดใจในโอมาน กว่า750คน สาธุ ก็กำลังจะเตรียมจัดบวชนะจ๊ะ บวชสามเณรสักพันรูป <laughs> นี่นะเพิ่งไปใหม่ๆก็อย่าเพิ่งไปเอาเยอะเลย เอาแค่นั้นก่อน ให้ได้ศึกษาเรียนรู้เนาะ ปัจจัย <laughs> ทุกบาททุกสตางค์ในกฐินทั่วโลกจึงมีคุณค่ามากเลย ดังนั้นสาธุชนที่ร่วมบุญกฐิน161วัด จะได้บุญที่ต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนาครับ สาธุจ้าไหนใครทำบุญกฐิน161วัดมั่งทั่วโลก จงรวย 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 นี่แม่นี่เราเอาไปทำงานทั้งสิ้นเลย นี่จ้า สุดท้ายนี้ สุดท้ายแล้ว ขอกราบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นต้นบุญให้ชาวโลก ได้รู้จักการสร้างบารมีและเมตตาชักชวนลูกทั่วโลก ได้ทำบุญใหญ่ทุกบุญ โดยเฉพาะทำบุญครั้งเดียวได้บุญครบทั้ง161วัด ศูนย์สุขาทั่วโลกนี้ครับ พระเดชคุณหลวงพ่อเมตตาเป็นต้นบุญวัดละ100,000 บาท กับผมและชาวพุทธในโอมานแม้เป็นศูนย์เกิดใหม่ แต่ก็ขอกราบร่วมทำบุญวัดละ500 บาทด้วยนะครับสาธุสาธุ สาธุ และขอเชิญนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกมาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ นี่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยกันนะครับ นี่ท่านชวนเราเนาะ ก็ ศูนย์ละบาทก็พอมั้ง ไม่พอ ไม่พอเลยจ๊ะ เอาอย่างน้อยนะ อย่างน้อยอย่างนี้เหรอ เลยจ๊ะอันนี้โอมานจ้ะ